สวัสดีครับนะครับผมโยนะครับ เจอกันอีกแล้วกับงาน Pack Print International สองพันยี่สิบห้า นะครับ กับบูธ Nationwide เราขนตัว flagship นะครับของแบรนด์ Konica Minolta มา นี่คือตัวท็อปสุดของเราเลย จุดเด่นที่สำคัญนะครับ เริ่มจากตัวนี้เลยครับ งานสีขาว ตัวนี้ให้สีขาวที่ทึบแสงนะครับ เทียบเท่ากับ flexo เลยทีเดียว พิมพ์ pass เดียวทึบแสงเลยแถมงานรองงานรองขาวแบบนี้ ก็ให้ความคมชัดที่โดดเด่นนะครับ พ่วงกับสีขาวพ่วงกับ ซี เอ็ม วาย เค ที่เม็ดสกรีนใกล้เคียง offset มากขึ้น ตัวนี้ทำให้งานคุณภาพออกมาตั้งแต่แผ่นแรกเลยทีเดียว ออปชันเสริม ไอ คิว หกศูนย์หนึ่ง นะครับ เราพัฒนาเป็น gen ที่ สอง แล้วสำหรับตัวชุดตรวจสอบคุณภาพนี้เทียบเท่ากับ Inspection ที่อยู่ในไลน์ผลิต Offset เลยทีเดียว เมื่อก่อนเราวัดกันแค่ แอล เอ บี วัดแค่ค่า density ตัวนี้วัดทั้งงานภาพเลย และตัวต่อไปครับเอ่อ AccurioPress ซี แปดสิบสี่ เอช ซี นะครับ เอช ซี ย่อมาจาก High Chroma นั่นแปลว่าตัวเนี้ยเป็นเครื่องที่ไม่ใช่ทำได้แค่ ซี เอ็ม วาย เค ธรรมดา มาพร้อมฟังก์ชันถึง สอง โหมดนะครับ พิมพ์ทั้ง ซี เอ็ม วาย เค นะครับ เทียบเท่า Offset สีชมพูสดๆ แบบนี้ Neon Pink ก็สามารถ generate จากเครื่องได้เลย โดยไม่ต้องเปลี่ยนหมึก มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราเอามาด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่น่าเชื่อครับ เป็นตัวที่ขายดีที่สุดเลยในช่วงปีที่ผ่านมากับ AccurioPress ซี สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับคือความสามารถที่หลากหลายของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน production นะครับ งานพิมพ์เอกสารทั่วไปนะฮะงานที่ต้องการเม็ดสกรีนสวยๆ การทำ ซี เอ็ม เอส ตัวนี้รองรับทั้งหมดเลยมาพร้อม LIB ตัวท็อปของเรา ไอ ซี หกศูนย์เก้า นะครับ และนี่ก็คือ สาม เรือธงหลักๆ ที่ Nationwide ขนเครื่อง Konica มาพร้อมบริการทุกท่านนะครับ ที่บูธ เอช สิบเจ็ด นะครับฮหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ แล้วเจอกันที่งาน Pack Print International สองพันยี่สิบห้า แล้วพบกันครับ